สูตรลับ 99% ที่เด็กม.ปลายไม่รู้
Power set A มา intersect กับ power set B ได้อะไรนะครับ คือถ้าเรามานั่งหาอะไรครับ หา power set A เนี่ย มันจะมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ตุ๊ดๆ8ตัวใช่ไหมฮะ ส่วน power set B ก็ต้องมีอะไรครับ ก็คือมีเท่าไหร่ฮะ1 2 3 ก็2กำลัง3ก็เป็น 8 เหมือนกันนะฮะ โอ้ถ้าใครจะกระจายก็ได้ 2 อันนี้นะครับ ซึ่งเสียเวลานะครับ มันมีคุณสมบัตินะฮะ มีคุณสมบัติของอะไรครับ ของ power set นี้อยู่นะครับ ซึ่ง power set A มา intersect กับ power set B มันก็คือ power set A intersection B โอเค งั้นเราหา A กับ B intersection พอนะครับ A กับ B มันทำอะไรกันครับ intersect แปลว่าซ้ำนะ1 2 3 1 2 เซต1 2 ใครซ้ำตรงไหน ก็ซ้ำกันที่อะไรครับ ซ้ำกันที่ 1 กับซ้ำกันที่ 2 นะครับ งั้นตอบเซต1 2 ที่ซ้ำกัน ดังนั้นเราจึงมาหาอะไรครับ หา power set ของอะไรครับ ของ A intersection B ได้จากนี้ นะเราก็หา subset นะครับ 1 เซตว่าง 2 ใส่ปีกานะครับ ปีกา 1 ปีกา 2 แล้วก็จับคู่ก็คือเซตอะไรครับ เซต1 2 นะฮะ เท่านี้เราก็จบครับ จบ